สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาลุยกันต่อใน Plant vs Zombie ภาคที่ 2 กันต่อเลยนะฮะ ในคลิปที่แล้วนะครับ มี 3 ตัวที่ซื้อมาใหม่ แล้วก็มีบางส่วนที่ปลดล็อกไปบ้างแล้วนะครับ คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันต้องใช้ Energy ในการอัปเกรดเลเวลนะครับ ซึ่งหลักๆเลยเขาจะแนะนำให้เป็นการซื้อตัว Piñata นะครับ เพื่อเปิดสุ่มขึ้นมาอีกทีนึงนะฮะว่าจะได้อัปเกรดตัวไหน มีขายนะครับ หรือไม่ก็เล่นปกติก็ได้มันก็จะมีเปิดมาให้เรื่อยๆนะฮะ มันออกแนวกึ่ง Pay to Win หน่อยๆนะครับ วันนี้ผมซื้อตัวละครมาใหม่ 2 ตัว ตัวแรกนะครับคือ Apple Mortar นะฮะเขาบอกว่า Apple Mortar เนี่ยสามารถยิง Apple เพื่อทำ damage แล้วก็ stun ซอมบี้เป็นระยะสั้นๆนะครับในระยะ 3 เลนด้วยกันนะครับ น่าจะเป็นแนวนอนนะฮะ3อัน นี่คือตัวแรกที่ซื้อมานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ้ากระหล่ำนะฮะ เจ้ากระหล่ำตัวนี้น่าสนใจมากนะฮะเขาบอกว่ามีพลังในการสะกดจิตซอมบี้แบบสุ่มนะครับ เพื่อให้เขาไปโจมตีพวกเดียวกันเองนะฮะ สามารถวางได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะครับ เขาลอยได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ2ตัวนี้จะเป็นตัวหลักในการออกไปลุยกับซอมบี้กันนะฮะ ส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าแต่ละด่านมันมีอะไรที่เหมาะกับตัวไหนบ้างนะฮะ ตอนนี้ถึงตรงนี้แล้ว รอบหน้าปลดล็อกเจ้าบอกชอยนะฮะ เจ้ากวางตุ้งนะครับ เป็นแนวแบบต่อยระยะประชิดใช่ไหม ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันลุยตรงนี้ก่อน ด่านนี้น่าจะเป็นแบบการ์ดสุ่มขึ้นมาใช่ไหมอ๋อไม่โอเค พระเอกมาก่อน พระเอกของเราในวันนี้ เจ้าแอปเปิลกับเจ้ากระหล่ำมาแล้วตัวหนึ่ง วางมันไว้ก่อน ถ่วงเวลาไว้ก่อน อันนี้ด้วย ข้างบนก็มาแล้วตัวหนึ่งโอเควางนี้ไว้ เจ้ากระหล่ำตัวแรกมา มันสะกดจิตได้ทั้งแมปเลยนะครับ ตัวหนึ่งไปแล้วตัวหนึ่งนี่ไงกลับไปแล้ว ดีมาก ทันตะวันต่อ ข้างบนไปแล้วข้างบนวางก่อน เฮ้ยมีอันนี้มาด้วย ต้นไม้กระถางต้นไม้ ข้างล่างมา เอามันกั้นไว้ก่อน แอปเปิลมายิงข้ามเลนอย่างนี้เลยฮะ ได้3เลนใช่ไหมเดินกลับไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยดี work work สะกดจิตไป work มาก แล้วก็เอานี้กั้นไว้ ตรงนี้ ulti มา ไม่ต้องห่วง เรามีแอปเปิลอยู่ ยิงไปเลยโอ้โดนหมดเลยนี่ เอาไปอีกอันหนึ่ง สะกดจิตมา เดินกลับไปให้หมดไม่ต้องมา เรียบร้อยเอ้าได้แล้วนี่150นะฮะบองชอย บอกชอยนั่นเองกวางตุ้ง ต่อยศัตรูได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ เฮ้ยได้ sunflower มาอีกอันหนึ่งเหรอ boost ลุยกันต่อ เฮ้ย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 อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อเป็นการ boost ใช่ไหม โอ้โห คือ boost มันโกงอย่างนี้เลยเหรอ ที่ได้เป็นการ์ดมาเมื่อกี้นะฮะเอานี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะบ้องชอยมา ต่อยต่อยต่อยรัวต่อยรัวเป็นไง <laughs> โอ้โหหมัดหนักหมัดหนัก แอปเปิลมา ยิงไป แอปเปิลวางไว้ตรงนี้ ตัวขโมยมาอีกแล้วอ่ะ ขยันขโมยเหลือเกิน อันนี้วางไว้ข้างบน อันติมาสะกดจิตหน่อย wave ใหญ่กำลังมาเลยครับไม่กลัวเลย อันติสะกดจิตหน่อยแล้วกัน มันจะเป็นยังไง กี่ตัว ไม่สะกดจิตเลย What เฮ้ยอย่าขโมยอย่าขโมยอย่าขโมย ใจเย็นใจเย็นอันนี้วางนี้ อันติไป เป็นยังไงเต็มเต็มทีเดียว โอ้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ได้ละข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวก่อน เน้นเน้น เจอบ้องชอยกั้นอยู่ข้างหน้า มันฝรั่งกันทั้งบนหน่อย ตรงนี้ แอปเปิลมา เรียบร้อย ยังไม่หมดเลยเนี่ย คือแค่เดินกลับไปเป็นฝ่ายเราก็ชนะแล้วเหรอ อ่ะได้เงินมา อย่าให้3ตัวนี้โดนกินโอเคไม่มีปัญหา มีทานตะวันให้3อัน ของเราก็ต้องมาด้วย เหมือนเดิมสูตรเดิมเลย อันนี้กันไว้หน่อยแล้วกันเอาไว้ต่อย อยู่ตรงกลางด้วยนะ ให้มาเลย3อันขอบคุณครับ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวป้องกันเอง ผมชอบหน้าของมันจังเลยอะ ดูแบบ มากินเลยสิ <laughs> หน้าแบบกวนมาก สะกดจิตยังไม่ทำงานทำงานไปแล้วนั่นไงเรียบร้อย slow down มันกันไว้หน่อย บ้องชอยข้างบน บ้องชอยมาข้างล่างอันหนึ่ง Slow ตรงนี้ เก็บ ulti มา ulti มาอีกแล้ว ข้างบนเลยแล้วกันงั้น ตรงนี้ มาอีก wave หนึ่งมาเลย บ้องชอยลุยหน่อยตรงนี้ ขโมยขโมยขโมย slow down ตรงนี้หน่อย ulti มาอีกแล้ว ulti ไปก่อน ผมลอง ulti กับบ้องชอยหน่อยแล้วกันเป็นยังไง ulti บ้องชอย <laughs> ไม่โดนเลย มาจริง แต่ <laughs> ไม่เป็นไร ชนะแล้ว ต่อยรัว รอบด้าน โอเค เมื่อกี้ผมไปเติมอัญมณีมานะฮะ ผมอยากรู้ว่าถ้า boost เจ้ากระหล่ำกับเจ้าแอปเปิลจะเป็นยังไงนะฮะ First Strike Get Free Plant Food Effect ยังไง แล้วก็แอปเปิล boost ไปด้วย boost เจ้ากระหล่ำกับแอปเปิลจะเป็นยังไง ทานตะวันคือได้เงินก่อนเลยนะฮะตั้งแต่แรกได้เยอะด้วย จริงๆก็น่าจะ boost ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โอเคแล้ว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบ slow ก่อน โอเค สะกดจิตมา โอ้โห อ๋อ คือวางปุ๊บ สะกดจิตปั๊บเลยเหรอ slow down นิดนึง ตรงนี้ดีกว่า ข้างบนมันวางไป แอปเปิลมา อ๋อ คือยิง ulti ตั้งแต่ตอนวางเลย ทุกตัวหรือเปล่า จริงด้วยฮะ First Strike วางปุ๊บ ทำงานปั๊บ แบบ ulti แอปเปิลมา โอ้โห อย่างโกง ulti ไป เต็มเต็ม ulti ก็มาตรงนี้ ใช้ ulti ไปก่อน เก็บ ผมดูไม่ทันจริงๆ ตาต้องดูทุกที่อะ แอปเปิลยิงไปเลย <laughs> อย่าง pay to win อะ slow down นิดนึงตรงนี้ เละเรียบร้อย โอ้โห โอเค อีกสักด่านหนึ่ง ไม่มี boost แล้วนะฮะ หมดแล้ว ไม่ซื้อแล้ว เหมือนเดิม เอาทำไมวางไม่ได้ทันตะวัน อ๋อ มีให้แค่ 2,000 โอเคฮะ แต่สะกดจิตก็โอเคแล้วนะ อ๋อ วางก่อน แล้วค่อยกดลุยทีเดียว สะกดจิต แอปเปิลมา แนวหลัง สะกดจิตอีกตัวหนึ่ง บ้องชอยต่อยตรงนี้หน่อย บ้องชอยต่อยตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ นะฮะ ขาดตรงนี้อันหนึ่ง ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง มีบ้องชอยอยู่ บอกชอยนะฮะลองดูสิ มี ulti ให้2อัน น่าจะไหวอยู่ อันตีเก็บไว้ก่อน สะกดจิตไปแล้ว โดนไปไม่รอดไม่รอดตัวนี้ไม่รอดพยายามจะเดินเข้ามาใกล้อยู่ ไม่โดนสะกดจิตด้วยแต่ไม่รอดครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นยังไง เดินกลับไปเหมือนกัน กัดกันเองพายุทะเลทรายมาเลยครับ เดินทางมาถึงครึ่งหนึ่งแล้วเวฟใหญ่ยังไม่มา อันติยังไม่ใช้นะฮะเก็บไว้ก่อน เพื่อฉุกเฉิน พายุทะเลทรายมาอีกแล้ว เจ้ามันก็ยังอยู่นะยังไม่หายไป กันได้อยู่ โอเคเว็บใหญ่มาแล้ว เยอะแค่ไหน ตัวเก่ายังไม่หมดเลยยังเดินมาอยู่เลยเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยครับมาเลยมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆครับ เจอบ้องชอยต่อยเข้าไป บ้องชอยต่อยหัวหลุดเลย อันติมาตรงนี้ เน้นๆมันก็ยังไม่หายไป บอกชอยก็ยังคอยกันให้อยู่ด้วย ทุก unit ยังอยู่ครบ สะกดจิตไป เดินถอยหลังไปหมดเลยโอ้โหชนะเลย เดี๋ยวด่านหน้าก็ปลดล็อกตัวนี้แล้วตัวนี้คืออะไร Repeater อ๋อยิงถั่ว2ครั้งต่อเนื่อง ก็เหมือนกับตัวยิงถั่วปกติแต่ว่ายิงเป็น double แทนโอเค อย่างนั้นเดี๋ยวมาลุยกันต่อคลิปหน้าฮะ